อ๋อขายยังเลยเออหนไมมบ่นี่อ๋อหน้าไหมเราไงเนาะโดยสบายดีเ้ยโดยขายกับลูกสองคนบ่นี่อือโดยอามีเฮ็ดทอมเนาะขยวาายวะนี่กะเฮ็ดพะโยเออพูดทะเลน้ไหมนี่เ้ย โอ้5,000ท้ายเดี๋ันเผื่อขต่อโอ้ดูดูดอ๋นั่นเดนงกมีเนาะโอ้ไปหาอยู่แค่ไหเลยดน้ำไม่เกิดธรรมชาติบ้นี่นะเออคนเออน้ำไม่ยังน้ำไม่ไหลเนาะดยลูกเจ้าเนาะมีลูกจะค้นนะนมีลูกสองคน โอ้โดยขายได้จักพันแล้ววันนี้นะนี่ค่ะไหาชีพลยเสีแล้ว,ลวอ๋อเอ้ยไปหาเองบ่ตอนเสาร์กับไปหาเองรอบช่องกับพวไปหามาใหา้พัวไปหาอ,อืมได้ไป็นคนบ้านไหนนี่เป็นคนนู่นเขียนขึ้นบ้านนั่นนู่เขียนมา,นานเอวอยู่พี่บอวอา พักกินข้าวกินน้ำเปล่าบ่ครับดูกับเต่ามือนีันกินแล้วซื้อของกินแต่คนกินหมดเลยซื้อไข่สื่อปีกดำโดยไข่แต่เศร้าขอบคุณบ่เอ่ยแม่มใคแต่เศร้ามือกับแปดมือกับเต่ามือกับอะแต่ว่าเขาได้น้ำใหม่ไว้ได้น้ำใหม่ซะอืมเออไปขื้มือบ่ซื้อมือใครซื้อมือเอาเออบ่ได้ลำให้ลำหน้าบ่โดไม่ให้มีน้าเอาหาเงินซื้อเผาเลยอ๋อโดยไม่มีน้าเหตุนะใช่โยไม่มีหน้าเหตุโดย อันนี้ลูกเราเนาะพี่น้องสบายดีกละสบายดีนะแม่ลูกมมาดูมาดมาดูมาดาดามาดูาดูมาดอมเียนา่มาดูมาดิมานะมามาดูมาดูมาดอมาดมามาดมาดดม่าดูมาดูมาดูมาาดข่าดาขาดูาอูามาดูามาดูมาเูามาดูาาดูมามาดูม่อนามาดูมาดูมมามาดาูมูหาาาาามาูาาู สองคนโอ้ผู้นี้ผู้ใหญ่บ่คือผู้น้อยเนี่ยผู้น้อยอะไรเนี่ยผู้ใหญ่อันนั้นเฮี้ยนเก่าปีแล้วผุ้นั้นผู้นี้ห้าก็หาปีนี่ยห้าปีดึงบ่เนี่ยอ๋อเป็นคนตัวใหญ่เนาะเออสองพันสิบเจ็ดโอ้โดยโดยโดยเอาพวกอันไปเห็ดยังใช่ตอนน oh, ี uh ้ไหมพวกอยู huh. ่ห te น้าไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้เพิ่มอีกตุนไม่ตลอดนั่นหน่อไม้น่อมันเนี่เนาะอ๋อ ำเป็นว<ส> <T> ันเสาร์ว <afraid> <t> ันอาทิตย์มันก็ได้ขายดีอยู่ซ้ำแล้วแต่ว่าเขาก็ห้างเงินซื้อซื้อน้ำเขาอยู่ครอบครัวเขาเองมันกลุ่มทุกอย่างเลยอ๋อห้นาตาก้ากับผมวัีเนาะวันนี้บริเหตุแต่ห้างเงินซื้อเขาคิดห้ามเลยมาทั้งเอื้อยเลยแต่บริมีมั้งบออันให้นาตาก้าอ่ะั่ก อรยังน่ะน่ะเลวเลีวๆอยู่นะ็นี่เอ็น้นามเอามาหดหล้ไคือมีป่าน้ำน้องโบเมตรละหวกอ๋อโอยอยู่บ้านอันเทาน่ะมีแต่ว่านะเช้าน้องแม่เป็นคล้ายเบิร์ตเองนอกระั้นโบมีแล้วม้นี่ยโมีผมก็ให้เวลาโอ้ยขอโบมีขอายขอขา้นมแม่เาต้มเียโอ้โแม่ต้อเป็นยง เคยืออร้านคกับไไไรนบอกความเอาโกาเโดย้านเช้าเป็นความกันกับโกาแล้วแบบญาติบงเขาบอกด้วยกนอืมก็เลยผกินไปเต็มมือแต็มมือเหรอพอกระบอกยวดเแกกี่พ่อกขบม่ห้ยมน้าพอหาเลียม่จะเป็หาเรียลูกเียวจะเปใหญ่ก็ โดยก็เอาไปเหมือนกันยากยากยากยาโดยโดยโดยมาเบิดจากน้ำไม้น้ำมันได้ถอเอ้ยไปหางมาซื้อข้าวที่น้ากินบ้านนะน้ำไม้น้ำมันเทากัหาก๊อกฮะเขียดนำแมงมันก็มีเขียวเออระวังพ่นโต๊ะเดินทบมันกัมีเห็ดตัวมันกะมีอยู่บ้านนะข้าวโพด้ก็หาต่อยไข่มุแดงเด็ดนะคะพอได้อยู่โดย เออๆๆมันก็สิมีหน้าซงนั้นหน้าอ่ากบเขียดเนาะแล้วก็มีหน้าเห็ดแล้วก็หน้าไข่มดแดงเนาะอืมอันนี้เฮาหาอยู่ยามน้งินอยู่บ่ถามันมีิยาน้มยามแเฮาหาพอได้ซื้อขาโอ้ขามันก็แพงอือคือมอนี่ก็โล7ลอันโลบงบอนก็โล9,000ตอนนี้เด้อซะ อันนี้ยังแบบเจ็ดปดเก่าิบอเจ็ดบมี่นะบูมีมันยังบมันนี่แตจีเกิึ้ลแลวบางบ่อนกับเก่าพันเลยเกาโรเออโยโยยะแพงสื่อของกินกับแพงลูกกินธรรมชาติน้ำขอน้ำแม่ได้ออเป็นยังไงะมันเข้าบุกินนี่แหละมันใหญ่นี้มันยังบูกินิเกหน่อยอยืมโยต้นบแห้งใหญ่แต่กระโตเอ้ยอา คือว่าฉันแห้งๆได้หน่อ๋อโดยโดยอันแต่ว่าอันที่นอนตอนอยู่เพื่อนที่ซ่านนี่ของพระเจ้าเองวะมีแต่เพื่อนน้อยอยู่แต่ว่าดินหันดินอันไอ้ของครัวแต่ว่าอาศัยเพื่อนยู่อาศัยดินเพื่อนยู่อีกบ่นี่นะมันไม่มีของเคของอีกบ่เอ๋อเออโดยจางเขาะจางขัวไม้กับ เอากันานนี้กองันองสิบีอันอยู่ตรงกันหรือปล่าโอ้ดโดโดห้ากินไปเแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าเลอ้ไม่ได้ไปเห็นงานอยู่ทางหนอกทางไทยปะเคยไปบะ นายยังจะกินกับข่าวจังวันนะไม่ได้ฮะโดยกินอันเื่ออันผัวไก่กับไข่เพิ่นไข่ต้มนี่แหละเื่อมากเลวก็ต้มไข่เพิ่นต้มอยู่หน้าแล้วก็บื้นมากโดยทุกมือว่าเอ่ยขายเลยขายชิ้นมือก็มาขายชิ้นมืออ๋อขามือกับเบิดมือกับมือโดยโดยโดยมือมันขำแล้วก็ะเรียนเขาเอามีดให้พ่อโอ้หนัาสิมาส่งดีเนาะเอาก็ได้ โอ้มาประนมือนีบลีว่าสมือนีขายก้องสาห่างนี่มันคำเลยค่ะซ้ำกล้องชาวาเจอบางคนกัเจ็ดกล้องชานะอันสี่สิบพันกับขายโอ้เรือยจ็ดก้องสี่สิบกับนูากบีลัวมันเรือเฮาเรือคราบเอาไปสื่อยังบุหรด้ขายเป็นเงินยังว่าเขาสื่อได้เลยโดยเลยขายไปมีแต่เฮาลงเหงอลงแห้งมซื้อ เออโดยหาเลี้ยงไปชิมซ้ำหลูกใหญ่มันหัตถีมีเองเมนเมนเอ้าจังแด่กระตุ่เนาะไม่ค้าน้ำไม่ขายน้ำไม่ซื้อข้าวกินเนาะยำเห็ดกับขายเห็ดยำมดแดงกับฮะเต๋อทำมดแดงพวได้กินอยู่เนาะเอ้ยทำมาขยันทำมากินเนาะอือโดยฮะบะถวงบะท่านฮะกับพวกได้ยืมหนึ่งยืมซีนหมูแล้วมากินยำนี่เขากะไส้โดยน้ำไม เพิ่อนเลินรายวันในนี้กขามาเก็บเอาเสือลายวันผมมียำแรงเด้หาเงินบนท่าเงินอย่างนั้นเลยเปินรายวันโอ้ตกรายวันเข้ามาอะไรเด้มาเสียเท่าไหร่นะเสียก็เงินเงินขี้ดอกคันเด้เลาก็ได้เอาเลยฮะก็มาสืบข่าวชื่นภาพนะจ๊ะหามาแทนเพิ่อนแบบเจ้าให้ยืมอยู่ยำห่างห่างกันยำแรงมันเป็นห้าบนท่านไหม

โดยมีภาษาเหนือภาษาแงงน้ำบ่ครบบ่ภาษาแง่งมีมีแต่เยี่ยงภาษาแงงอยู่เพื่อนบุรีอเมื่องอ๋อบุรีอเมาองขายสั่มเลื่มไหวอยู่ตุยินนะลูกเก็บหายเมื่อวานนี่ผู้ใหญ่ไปเก็บหายเมื่อวานนี่เลยช่วงนี้ยังปวดหวเรียนนี่ปักเฮียนเลยช่วงเพิ่มเฮียนเพิ่มเฮียนเพิ่มก็เลยเก็บหายแล้วโอ้โดยเก็บไายว่านี่แต่ยางหาโล่แหละแต่ว่าใส่ตู้ไหวเมื่อวานนี่บุรีอเมเขาคงเฮียนปล่อยอย่างนี้เพื่อนนี่ย เขาเชินปอสามแล้วเอ๋โดยอันนี้ครับพวกเขาไปส่งแล้วครูัวงามพวเขาคือว่าไปลงเชิ่ไปครูงามงามมาสอนครูบอกงามบอกงามเพื่อนหนังสือโอ้เป็นจิเป็นรูอบ่เลยเอ้ยน้องามสอนเด๋วดครูบองามพวกเขาเงียนดิท่าไรเอ้ยน้ำไมเอ้ยน่าเบิ่งด้วย ลายบ้งดูสิไม่เงินเงาอยู่บ้าน้อบ้านนี้ก็มีอะไรใส่53ตัวสาเนาะดยดี60,000โอ้60,000บ่อืมดดยดอะจังไดกัดนีถุงใส่เอาบมีถุงเลยโดยเอาไปเลยล่ะเฮ็ดนี่ใชสิมนจินแดงบ่ แม่เก็บกินเสมออียได้ครับอาจารย์จะเอาค่ะท่านกำบังเป็นอย่างเราเจ้าเมื่อแก่งหินแรงก็ได้เพิ่งเพิ่งมาได้ว่าหอยขายได้พี่น้องหอยโซเอาว่าหอยโซ่ซื้อๆเพื่นวะโดยอ้าตั้งแต่กระใสถุงไงห้าด้วยก็ได้พวเก็บมาหลกแรงก็เลยเอามาใส่ถุงหวยซื้อโดยหอยน้ไมัแล้วก็มีแต่เงาเงามเลยพี่น้องเลยที่นานเงาเงา เป็นยัง,ง,งครูโบงามบรยากาสอยงสือ้เขาออเห่อย้าเได้หน่อนืเพั้ถ้ามีครูงามเพ่น้นนกาจะได้เฮียนหนังสือเนาะมาครูโบงามนีก็บได้เฮียนเเถื่อแล้ว

แท่งคี้ถือคือย่งถือไปหนาพี่ช้องน้อยหมในตอนนี้เน,ะนาะพอมันลายทำไมม,มันเดิมออกลายแล้วตอนนี้นะคะแ็ตอเดืกขวขาดโอ้ก็คือเนี่ยยามนั่นแล้วมันน้ำใหม่หนึ่ขนาด่าเจ็ดกองขายังเบัสเ้นงอ๋ย่เด็ดเก่าเดิบโดย ทำไมเนาะพ0คนัองจี๋เฮ้ยทุกานเนาะมาออกไปเลยโดยขอบใจเด้อโดย อ,อ,อ่โอเคพี่น้องมาแยกกันชใจ่ายคานะ้ำใม่เป็นก่อนเนาะอ่ะ,อะ<จ>โดยมาต้มต้มกินครับเตียกะปิกะข้าคือกันเนาะโดยขับใจเด้อะขับใจวันนี้คนามาเมาเซนเออวัน<อ> <laughs> นี้อันเอ้ยเตียมาขายตัอยบ่บ่เลย มื่นเขาได้บอกโอ้มื่นมีเบีต่อีกโอ้โดนโดนโพี่น้องของผนมาแต่ทยอ๋อแปลว่าเพิ่นไปบวชเพิ่นไปบวชญีุ่่นแลวเพิ่นผ้าอันพวกไทยมาเียวมายโดนโดนนสี่ห้าปีาปั่นัน จ้าหาน้ำไม่เมื่อกี้แกงคือกินเนาะโดยฮะจังไรกันไปหาน้ำไม้โดยต่อผมก็ขลับใจเรื่อยๆขายให้เพื่อได้ใบวันนี้สบายดีน้องหล่าสบายดีเรื่อยเลยโดยฮะจังไรกันโอเคน้องพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับสนับสนุนเมค้าห่างทางหรือว่าเมค้าขายน้ำไม้ชื่อเขากินเนาะฮะจังไรกันพี่น้องก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องยศซีกันว่าผู้สู้สุดที่เขาติดตามนะครับส้ม มายาพี่น้องที่พลาดไปว ok ่ามายาทีพลาดแต่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น no. ้องหลายๆเนาะถ้าอย่างประทึกคงตื่ตากค่ะฮะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้มายาก็ชื่อเห็นพ่อแม่พี่น้องสวยก็ไล่ก็แซ่คือเก่าเนาะมายาก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้มายาขมามายาขอขออภัยพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่เฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขสบายใจตลอดชีวิตคิดจริงเลยค่ะสำหรับปรารถนาล้านแล้วกับเขาให้ได้เงินหมื่นล้านตื่นแต่คอยได้เงินแสนด้วยซ้ำถูกสำหรับคลิปนี้มายาจะได้ขอตัวจบคลิป ลงไปแล้วเนาะมายาเกษตรคอร์ดตัวก,กาแฟมายาเจอกับมายาโอก,กาหน้าได้พ่อแม่ออพี่น้องมายาสิขอกล่าวคำมากราบสบายดีและสวัสดีได้พ่อแม่พี่น้องกันเบดิด์ตคุชูทุกคนเจอกันโอก,กาหน้าได้พ่อแม่ออพี่น้องสบายดี